อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 10 กันยายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 10 กันยายน วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โดยเมื่อคืนนี้ครับทางเว็บไซต์สโมสรได้ปล่อยภาพตอนคริสเตียโนโรนัลโดเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการให้กับแฟนบอลได้รับชม ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 รูป และนอกจากนี้ครับก็ยังมีการปล่อยบทสัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดที่ให้สัมภาษณ์กับเวสบราวน์ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งก็เป็นภายหลังจากที่สโมสรได้ปล่อยคลิปเปิดตัวของโรนัลโดให้กับแฟนบอลได้รับชมไปในช่วงก่อนหน้านะครับ โดยเวสบราวน์ครับได้เริ่มถามคำถามโรนัลโดโดยเขาบอกว่าตอนนี้แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดรอที่จะเห็นโรนัลโดลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดอีกครั้งไม่ไหวแล้ว และในเกมวันเสาร์นี้แฟนบอลในสนามจะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน แถมตอนนี้แฟนบอลสามารถเข้ารับชมเกมในสนามแบบเต็มความจุได้แล้วด้วย ซึ่งโรนัลโดได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมดีใจมากนะที่ได้กลับมายังสโมสรอีกครั้ง ก็อย่างที่คุณรู้นั่นแหละว่าเราเคยลงสนามเล่นร่วมกันมาก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งจะอายุ 18 ปีเองมั้ง และผมเองก็ไม่เคยคิดนะว่าจะได้กลับมายังที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งด้วย ผมภูมิใจมากและก็ตื่นเต้นมากด้วย ผมรอคอยที่จะเริ่มเล่นเกมแรกกับสโมสรไม่ไหวแล้วล่ะ ผมมีความสุขมากนะที่ได้กลับมาที่นี่ และแน่นอนว่าครอบครัวของผมเองก็มีความสุขมากเช่นกัน หลังจากนั้นครับเวสบราวน์ก็ได้ถามต่อว่า ผมรู้ดีว่าทัศนคติของคุณนะยอดเยี่ยมมาก ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน ผมก็เห็นว่าคุณมีสิ่งนี้ตั้งแต่ในสนามซ้อม ดังนั้นการได้อยู่ในสนามร่วมกับคุณ ผมจึงรู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า เราจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องทัศนคติที่ยอดเยี่ยมนี่แหละ เด็กๆภายในสโมสรน่าจะได้เรียนรู้อะไรมากมาย จากคุณด้วยสิ่งนี้นะ โดยโรนัลโดครับก็ได้ตอบคำถามของเวสบราวน์นี้ว่า อย่างที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละว่าคนอื่นๆน่ะมักจะพูดถึงเรื่องอายุของผม แต่ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่หรือเปล่าล่ะว่าผมน่ะแตกต่างจากคนอื่นนะ ผมแสดงให้ทุกคนเห็นมาแล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นมาดูตลอดว่าผมน่ะสู้เต็ม 100% เสมอเมื่ออยู่ในสนาม ผมสู้เพื่อเพื่อนร่วมทีม และก็สู้เพื่อแฟนบอลที่อยู่เคียงข้างผม ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์รายการสำคัญ นี่คือสิ่งที่ผมได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ หลังจากนั้นครับเวสบราวน์ก็ได้ถามต่อว่า เมื่อซีซั่นก่อนคุณเป็นดาวซัลโวของศึกเกาโชเซเรียอาและเมื่อ 2 เดือนก่อนคุณก็เพิ่งจะเป็นดาวซัลโวของศึกยูโร 2020 ทุกคนทราบดีว่าคุณยังสามารถทำอะไรให้กับทีมได้อีกเยอะ และก็รอพิสูจน์อะไรอีกมากมายหลายอย่าง และผมเองก็มั่นใจว่าเมื่อคุณใส่เสื้อสีแดงตัวนี้ มันจะยิ่งเพิ่มพลังให้กับคุณอีกมากมายแน่นอน โดยโรนัลโดครับได้ตอบคำถามนี้ว่า นี่แหละคือเหตุผลที่ผมกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อพักผ่อน อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้ว ผมเคยมีช่วงเวลาที่ดี คว้าแชมป์รายการสำคัญกับสโมสร ผมเคยสวมเสื้อสีแดงตัวนี้เมื่อหลายปีก่อน แต่ผมกลับมาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์กับทีมอีกครั้ง ผมพร้อมแล้วที่จะลุยไปข้างหน้ากับทีม ผมพร้อมแล้วล่ะ มันคือโอกาสที่ดีของผม เพื่อแฟนบอล เพื่อสโมสร และก็เพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังรอผมอยู่ ผมมั่นใจนะว่าตัวเองจะเป็นส่วนสำคัญของทีมต่อไปอีกสัก 3 หรือว่า 4 ปีข้างหน้าด้วย มาที่คำถามต่อไปครับเวสบราวน์ได้ถามคำถามโรนัลโดต่อว่า คุณรู้สึกยังไงบ้างที่โอเล่กุนนาร์โซชายังอยู่ที่นี่ เช่นเดียวกับดาร์เรนเฟลเชอร์ ซึ่งตอนนี้โอเล่พยายามจะสร้างทีมนี้ขึ้นมาใหม่ มันน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นายเลือกย้ายกลับมายังแมนยูไนเต็ดหรือเปล่า โดยโรนัลโดครับได้ตอบคำถามนี้ว่า แน่นอนว่ามันง่ายสำหรับผมนะ ผมเคยเล่นกับโอเล่มาก่อน เฟลเชอร์ด้วย รวมไปถึงไมเคิลคาริกด้วยเช่นกัน ทุกคนทราบดีว่าผมมีสไตล์การเล่นแบบไหน ส่วนในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมได้มีส่วนร่วมกับเด็กรุ่นใหม่ๆ ทุกอย่างมันใหม่หมดเลย มันเปลี่ยนไปมาก แต่ทว่าเรื่องทัศนคติของสโมสรแห่งนี้ไม่เคยเปลี่ยน แมนยูไนเต็ดยังต้องการเป็นผู้ชนะ และต้องการจะสร้างประวัติศาสตร์ต่อไป และผมกลับมาที่นี่ก็เพื่อจะพาสโมสร กลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่อีกครั้งให้ได้ เรายังอยู่ที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แต่เราข้ามมาที่บทสัมภาษณ์ของดิมิทาเบอร์บาตอฟกันบ้าง โดยเบอร์บาตอฟได้เผยกับทางเบทแฟร์ครับว่าเขารู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่โรนัลโดเลือกกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน โดยดิมิทาเบอร์บาตอฟได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะ และก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าเขาจะกลับมา ผมเซอร์ไพรส์มากจริงๆ ที่เขาเลือกกลับมายังพรีเมียร์ลีก แต่ผมก็มีความสุขนะที่เขาเลือกกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของเขา ซึ่งก็ไม่รับประกันว่าจะประสบความสำเร็จแบบครั้งแรกหรือไม่ ต่อจากนั้นครับเบอร์บาตอฟก็ได้กล่าวต่อว่าโอเลกุนาโซชาก็น่าจะปวดหัวแน่นอนกับการจัดผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุก ลงสนามพร้อมกัน และคงเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้นักเตะทุกคนมีความสุขกับจุดนี้ โดยเบอร์บาตอฟครับได้กล่าวต่อว่า นี่คือปัญหาใหญ่เลยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปัญหาที่ดูดีมากๆก็ตาม เมื่อคุณมีนักเตะอย่างเจดอนซานโช มาคัส แรดฟอร์ด เมสัน กรีนวูด อองโตนี มาซิยาน เอดิสัน คาวานี่ และก็คริสเตียโน โรนัลโดอยู่ในทีม คุณจะทำให้ทุกคนรู้สึกพอใจกับโอกาสลงสนามเหมือนกันได้ยังไงนะ ที่จริงแล้วมันก็เป็นไปได้นะ แต่มันก็ยากน่าดู เพราะจะต้องมีใครสักคนอยู่แล้วล่ะที่ไม่โอเคกับโอกาสลงสนามของตัวเอง นี่แหละคือหน้าที่ของผู้จัดการทีมที่จะต้องจัดการให้ได้ เรื่องเวลาการลงสนาม รวมถึงการทำให้ทุกคนมีความสุขกับทีม นอกจากนี้ครับริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของทีมก็ยังได้พูดถึงการเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ ว่าเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมมาก และน่าจะเป็นการเสริมทัพที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปด้วยซ้ำดังนั้นทีมของโอเลกุน่าโซชาจึงน่าจะพร้อมเต็มที่สำหรับการท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ โดยริโอเฟอร์ดินานด์ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า นี่คือทีมของโอเลกุน่าโซชาในตอนนี้ และเขาเพิ่งจะผ่านพ้นช่วงตลาดซื้อขายที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสโมสรในรอบหลายปี เขาได้นำ2นักเตะที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว 2 นักเตะระดับโลกเข้ามาสู่ทีม ทั้งราฟาเอล วาราน รวมไปถึงหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามา นอกจากนี้ก็ยังมีดาวรุ่งฝีเท้าเยี่ยมอย่างเจดอนซานโชอีกคน ซึ่งต้องยอมรับว่านี่เป็นช่วงตลาดซื้อขายของแมนยูไนเต็ดที่หลายสโมสรรู้สึกอิจฉา โอเลกุน่าโซชาไม่มีทางเลือกอื่นมากนัก นอกจากจะพายูไนเต็ดคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้น จะบอกแค่ว่าพัฒนาขึ้นไม่ได้อีกแล้ว เพราะเรามาไกลเกินจุดนั้นแล้ว เรามาต่อที่เรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ ในพอดแคสต์ Here We Go ของฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับ เขาได้ออกมาเผยว่าดีลระหว่างดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับเอเวอร์ตันน่ะ done deal ไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ในช่วงชั่วโมงสุดท้ายแมนยูไนเต็ดกลับตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอจากเอเวอร์ตันที่จะยืมตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปใช้งานตลอดซีซั่นนี้ครับ ซึ่งกุนซือคนปัจจุบันของเอเวอร์ตันก็คือราฟาเอลเบนิเตสครับ ต้องการตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทีมอย่างมาก บอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันเองก็ต้องการฟันเดอร์เบกไปร่วมทีม และก็พร้อมจะมอบโอกาสลงสนามตัวจริงให้กับเขาด้วย แต่ข้อตกลงนี้ครับแมนยูไนเต็ดก็ปฏิเสธทิ้งไปในช่วงสุดท้ายของตลาดซื้อขายครับ นอกจากนี้ครับโรมาโน่ยังเผยเพิ่มเติมว่าในศึกพรีเมียร์ลีก 3 เกมแรกที่ผ่านมาดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็รู้สึกไม่โอเคอย่างมากครับ ที่เขาไม่มีโอกาสลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวให้กับทีม และเมื่อถึงตลาดซื้อขายรอบเดือนมกราคมครับ ถ้าหากว่าเขายังไม่มีโอกาสลงสนามอีก ก็คงจะมองหาโอกาสย้ายทีมต่อไปครับ จะเป็นในรูปแบบสัญญายืมตัว หรือว่าจะเป็นย้ายทีมแบบถาวรก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม